สวัสดีครับผมบุญมีบุญไพโรจน์นะครับ ทำวิดีโอนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับ วันนี้พาท่านมาเรียนภาษาเขมรนะครับในหัวข้อที่ว่า เสียงตัวสะกดที่มีใน ภาษาเขมรแต่ว่าเสียงตัวสะกดนี้ไม่มีในภาษาไทยหรือถ้ามีก็แตกต่างกันนะครับ ตลอดทั้งวิดีโอจะอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับขอพูดเขมรหน่อยนะครับ ជំរាបសួរបាទខ្ញុំប៊ុនមានធ្វើវីដេអូនេះនៅទីក្រុងមកប្រទេសថៃថ្ងៃនឹងខ្ញុំនាំអ្នកថៃមនុស្សថៃជនជាតិថៃមករៀនភាសាខ្មែរយើងក្នុងរឿងថាសំឡេង តួប្រកបខាងក្រោយដែលសំឡេងនេះអត់មានក្នុងភាសាថៃឬមានវាក៏ផ្សេងគ្នាឬខុសពីគ្នាអញ្ចឹងណារហូតក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងពន្យល់ជាភាសាថៃរហូតครับกลับมาที่ภาษาไทยนะครับ ก็ในหัวข้อที่ว่า ตัวสะกด ภาษา เขมรที่แตกต่างจากภาษาไทยนะครับหรือว่าไม่มีในภาษาไทยเลยนะครับ ก็ ตลอดทั้งวิดีโออธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ตัวสะกดในภาษาไทยก็คือ มาตราตัวสะกด8แม่8มาตรานะครับ ก็คือ เสียงที่ไม่มีในภาษาไทยนะครับมีเสียงตัวสะกดด้วย กอไก่ จอจานชอช้าง สอเสือ แล้วก็ยอหญิง รอเรือรอลิงรอจุฬานะครับ ส่วนสะกดด้วยงอวมยนี่สะกดเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงหรือว่ามันไม่เหมือนยังไงนะครับ เสียงยอหญิงนี่ ในภาษาเขมรหรือว่าในภาษาลาวเขาเรียกเสียงยอนะครับ เสียงยอนี่ไม่มีในภาษาไทยก็คือตัวยอหญิงนี่แหละแต่ว่าภาษาลาวกับภาษาเขมรเขาใช้เสียงยอนะครับ โอเค ก็จะพูดถึงว่า ตัวสะกดที่แตกต่างจากภาษาไทยนะครับ ที่ท่านมองเห็นนี่มันจะมีอักษรเขมรพยัญชนะ5วรรคพยัญชนะเศษวรรคแล้วก็สระลอยสระจม สระลอยนี่มันหายรึรือลึลือไปนะครับ สระลอยก็คือสระเต็มตัวนะครับสระจมก็คือเหมือนสระภาษาไทยทั่วๆไป ต้องเอามาประกอบกับตัวอักษรนะครับ แต่ว่าสระลอยสระเต็มตัวก็คือมัน เป็นสระเต็มอยู่ในตัวของมันเองนะครับ ก็คือมันอยู่โดดๆไม่ต้องเอา มาเกาะกับตัวอักษรเหมือนสระจมนะครับ ทีนี้ผมจะพูดถึงว่าตัวสะกดที่มันแตกต่างจากภาษาไทยนะครับ เช่นสะกดด้วยกอไก่นะครับเช่นคำว่า จัก เช่นภาษาเขมรเขาพูดว่าโรงจะ โรงจะ โรงจะนี่เสียงตัวกอไก่ที่สะกดมันหายไปนะครับ มันเหมือนเหลือแต่ สระอะนะครับ เรียกว่าโรงจะ โรงจะ แปลว่าโรงงานนะครับ ภาษาเขมร คือเสียงตัวสะกดด้วยกอไก่มันหายไปมันเหลือแต่เสียงอะนะครับ สะกดด้วยกอไก่ เช่นคำว่าโรงจะ แปลว่าโรงงานนะครับ ถ้าอ่านแบบภาษาไทยอ่านว่าโรงจักร ทีนี้สะกดด้วยจอจาน กับสะกดด้วยชอช้างนี่เสียงเดียวกันนะครับ สะกดด้วยจอจานกับชอช้างเสียงเดียวกัน เช่นคำว่า กา กาที่แปลว่าดุนะครับ ประหยัดชแกการะวังหมาดุ กาเฉยๆแปลว่าดุ ถ้าอ่านแบบไทยอ่านว่ากาดนะครับ ถ้าอ่านแบบเขมรต้องอ่านว่ากา กาแปลว่าดุ หรือว่าซัด ซัดแปลว่าเนื้อ เช่นคำว่าซัดจรุ เนื้อหมูอย่างเงี้ยซัดโกเนื้อวัวหรือเนื้อโคอย่างเงี้ยนะครับ มันจะออกเสียงว่าซัดนะครับ ก็คือ แต่ถ้าคำว่าสัตว์เขมรออกเสียงว่าสัตว์ สัตว์ในภาษาไทยนะครับเขมรออกเสียงว่าสัตว์ แต่ถ้าซัด ซัดแปลว่าเนื้อ เนื้ออะไรก็ได้ ไอ้สะกดด้วยจอจานกับสะกดด้วยชอช้างในเสียงเดียวกันนะครับ เช่น เรียจิเทียนี เรียจิเทียนี เรียเจเทียนีแปลว่าเมืองหลวงคนไทยอ่านว่าราชธานีนะครับ เช่น เรียจิเทียนีพนมเปญ เมืองหลวงพนมเปญอย่างเงี้ย ก็คือสะกดด้วยจอจานกับชอช้างนะเสียงสะกดเสียงเดียวกันนะครับ เช่น พุทธศักราชคริสตศักราช พุทธศักราชคริสตศักราชอย่างเงี้ย ศักราชศักราชคนไทยว่าศักราช ทีนี้สะกดด้วยยอหญิงนะครับ เช่นคำว่าสโรลันสโรลันสโรลันแปลว่ารักนะครับ มีค่าเท่ากับเสนหาเสนหาเสนหา เสนหาก็แปลว่าความรักสโรลันสโรลันแปลว่า รักนะครับสโรลัน ถ้าคนไทยออกเสียงจะออกเสียงยากจะออกเสียงว่าสลันสลันไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ออกเสียงว่าสลันนะต้องออกเสียงว่าสโรลันสโรลัน แปลว่า รักนะครับ ทีนี้ยอหญิงผ่านไป มาถึง ยอหญิงผ่านไปมาถึง สะกดด้วยสอเสือนะครับ สะกดด้วยสอเสือนี่เสียงมันกระแทกเสียงตัวสะกดสอเสือมันจะหายไปนะครับ เช่นคำว่านะที่แปลว่ามากอย่างแรงอย่างมาก คลังนะ คลังนะแปลว่าอย่างแรงมากๆ เคลียนนะแปลว่าหิวมากๆ หรือว่าเฮล เฮลนะ เฮลนะหรือว่า เคลียนนะแปลว่า หิวมากๆคำว่านะมีนอนเนนสระอาสอเสือ ออกเสียงว่านะ ถ้าอ่านแบบไทยอ่านว่านาดมันไม่ใช่นะครับ ก็คือตัวเสียงสอเสือนะมันหายไปมัน เหมือนแต่อะอย่างเงี้ย นะแปลว่ามากหรืออย่างแรงนะครับ แล้วก็มาถึง สะกดด้วย รอเรือนะครับ รอเรือนี่ถ้าเป็น สุรินทร์นะหรือว่าเขมรฝั่งไทยจะออกเสียงรอเรือด้วยเช่นคำว่าการ อันนี้คือเสียงฝั่งเขมรฝั่งไทยนะครับการแปลว่างานหรือว่าการก็ได้ การงาน เขมรฝั่งไทยออกเสียงว่าการการ อาหารก็อาหาร อันนี้คือเขมรฝั่งไทยแต่ว่าถ้าเขมรกัมพูชาตัวไหนก็ แล้วแต่ถ้าสะกดด้วยรอเรือจะไม่อ่านรอเรือนะครับ เช่นคำว่าการงานที่ผมพูดเสียงว่าการเขมรฝั่งไทยเมื่อกี้ จะออกเสียงว่ากาเฉยๆกาก็แปลว่าการงานหรือแปลว่าการแต่งงานก็ได้คำเต็มของมันก็คือเรียบกา เรียบกาเรียบกาแปลว่าการแต่งงานมีค่าเท่ากับอาเปียปิเปียอาวาหะวิวาหะ สะกดด้วยรอเรือไม่ออกเสียงนะครับเขมรฝั่ง กัมพูชา เช่นคำว่าการที่แปลว่าการงานเนี่ย ที่แปลว่างานเนี่ยออกเสียงว่ากาเฉยๆแล้วก็อาหารก็อาหาเฉยๆถ้าเขมรฝั่งไทยอาหาร เขมรฝั่งกัมพูชาอาหาเฉยๆสะกดด้วยลอลิง สะกดด้วยลอลิงนี่เช่นคำว่าการที่แปลว่าเวลานะครับ หรือคำว่าเปลเปลภาษาไทยเรียกว่าเพน ก็คือเปลมีค่าเท่ากับเวลาเปวิเลียเปวิเลียก็คือการเวลา กาล ออกเสียงว่ากาลกาลคนไทยเรียกว่าการ แปลว่าเวลานะครับกาล กาลนะเปลนะ กาลนะเปลนะ เวลาใดตอนใดนะครับตอนไหน ทีนี้สะกดด้วย ตัวลอจุฬานะครับ เสียงสะกดด้วยลอจุฬานี่เหมือนกับสะกดด้วยลอลิงนะครับเช่นคำว่า จักรวาล จักรวาลคนไทยเรียกว่าจักรวาล ภาษาเขมรว่าจักรวาล เหมือนกับสะกดด้วยลอลิงนะครับ โอเค น่าจะครบแล้วนะครับ ทวนนะครับ เสียงตัวสะกดที่ไม่เหมือนหรือไม่มีในภาษาไทยนะครับ ทวนก็คือเสียงกอไก่ เสียงกอไก่นี่เสียงตัวสะกดมันหายไป เช่นคำว่าโรงจะ หรือจะเฉยๆก็ได้ แปลว่าแทง หรือแปลว่าฉีดยาก็ได้ จะทนำฉีดยา จะแปลว่าเทก็ได้ จะตึก จะตึกเทน้ำ โรงจะ แปลว่าโรงงาน ก็คือเสียงตัวสะกดกอไก่มันหายไปนะครับ ก็สะกดด้วยจอจานกับชอช้างนี่เสียงเดียวกัน เช่นคำว่าสัตว์ที่แปลว่าเนื้อ เรียก เรียก คนไทยว่าราช ราชธานีพนมเปญ ราชธานีพนมเปญ พุทธิศักราช คริสตศักราช แล้วก็ เสียงตัวสะกดด้วยยอหญิง เช่นคำว่า สรลัญ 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 แปลว่ารัก สะกดด้วยรอเรือพนมเปญไม่อ่านตัวสะกด อ่านเอาแต่ตัวพยัญชนะกับสระเฉยๆ เช่นคำว่ากา เช่นคำว่ากา แปลว่าการงาน หรือแปลว่างานเฉยๆ ถ้าเขมรฝั่งไทยอ่านเอารอเรือด้วย เช่นคำว่า การ แปลว่าการงาน หรือแปลว่างานเฉยๆ อาหาร อาหาร พนมเปญไม่ออกเสียงนะครับ อ่านว่าอาหารหรือว่ากาเฉยๆ สะกดด้วยลอลิงกับรอจุฬาสะกดเสียงเดียวกัน เช่นคำว่าการที่แปลว่าเวลา เปล คนไทยว่าเพน แปลว่าเวลา เปนะ เวลาไหน การนะ เวลาไหนเหมือนกัน มีค่าเท่ากับเสมอนา เสมอนาก็คือตอนไหนเหมือนกัน เสมอนา ตอนไหน เสมอนา ตอนไหน จักรวาล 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 โอเค ขอจบนะครับ สวัสดีครับ